สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวธาตุดินพฤษภกันย์แล้วก็มังกรนะคะประจำเดือนมิถุนายน 2564 นะคะมาดูไพ่พลังงานของพวกคุณเลยไพ่พลังงานของชาวธาตุดินพฤษภกันย์แล้วก็มังกรค่ะไพ่พลังงานของชาวธาตุดินพฤษภ กันย์แล้วก็มังกร ไพ่ใหม่มากจะกระเด็นนิดหน่อยอะ Chariot บางท่านคุยชาวราศีกรกฎนะ ไพ่ Chariot เนี่ยให้ดูกัน พลังงานของ Chariot เนี่ย ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ไม่ว่าสถานการณ์ใดๆที่จะเข้ามากระทบคุณในเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนคุณพร้อมที่สามารถจะแก้ไขปัญหาแล้วก็คุณยังมีความรู้สึกที่ว่ายังปล่อยความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ไม่ได้สักความสัมพันธ์เลย มันมีความสัมพันธ์ที่ซ่อนเร้นอยู่ด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องอ่านกันนะคะว่าเป็นยังไงแต่มันมีความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ซ่อนเร้นที่คุณเองลึกๆแล้วคุณยังไม่ปล่อย ไม่อยากปล่อยความสัมพันธ์ตรงนั้นไป นะคะแต่ในขณะเดียวกันคุณเองก็มีภาวะที่อาจจะตัดสินใจอะไรแบบ คิดที่จะตัดสินใจอะไรรวดเร็วถ้าคุณมีหลักฐานหรือว่าพยานพร้อมเกี่ยวกับเหตุการณ์ของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นกับคุณนี้ นะคะคุณจะสามารถตัดสินใจอะไรได้แบบรวดเร็ว นะคะ มาคุณเจออะไรกันมาบ้างค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันย์และก็มังกรค่ะ คุณเป็นอย่างไรกันบ้าง แป้งจะพยายามอ่านให้ทั่วถึงที่สุดนะคะไพ่แรกใบแรกเป็น The Hangman นะคะ ใบที่สองเป็นราชินีถือดาบค่ะ8ถ้วย แล้วก็1ถ้วย2ถ้วย โอ้ my god คุณกำลังเดินออกจากความรักความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างรักกันนะ เนี่ย โอ้ย ดูสิ นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ากันได้ดีเลย นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ากันได้ดีคุณกำลังคิดจะเดินออกจากความสัมพันธ์ตรงนั้นนะคะหรือว่าเดินออกมาแล้วในบางคนบางท่านแต่ว่ามันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องของการผิดใจกันแต่มันเป็น Hangman Hangman ในที่นี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นที่ทำให้พวกคุณนั้นเกิดปัญหากันเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาที่ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่โตอะไรแต่มันเป็นด้วยเรื่องของดวงชะตามากกว่าที่ทำให้พวกคุณจะต้องถึงเวลาที่จะต้องห่างกันนะคะณตอนนี้คุณเป็นดั่งดาราชินีถือดาบแล้วราชินีถือดาบคืออะไรราชินีถือดาบเนี่ยลึกๆภายในมีพลังงานธาตุน้ำซ่อนอยู่นะแล้วก็มีพลังงานธาตุลมควบคู่กันไป คือคุณกำลังใช้เหตุและผลในการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่ว่าจะอยู่หรือจะไปนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ไปนะคะแต่ความสัมพันธ์ตรงนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีเป็นความสัมพันธ์ที่ดีหมายถึงที่ดีสำหรับคุณมันก็ไม่ได้ toxic มากมันเป็นความรักนะมันเป็นความรักนะคะแป้งขอขยายหน่อย อันนี้ในกรณีบางท่านบางคนอีกนะคะกรณีแรกชาวธาตุดิน คุณกับคนคนนี้มีเกณฑ์ที่อาจจะห่างกันออกมาเพราะว่าในเรื่องของการที่อาจจะเป็นต่างชาติต่างศาสนา ขอกรณีแรกก่อน ต่างศาสนานะคะ มีแนวโน้มว่าอาจจะมีต่างศาสนานะคะ แล้วก็ด้วยเรื่องของการใจร้อนของความสัมพันธ์นี้ก็คือต่างคนต่างทะเลาะกันนะคะ เด็กถือดาบ นะ ขอดูอีก พยายาม นี่ไงหนึ่งเหรียญชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ สถานการณ์โดยทั่วไปบางคนบางท่านบางกรณี คุณมีปัญหาทะเลาะกันในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของผลประโยชน์อะไรบางอย่างด้วย นะคะ อันนี้อีกนิดนึงนะคะ คือ จะบอกว่า ในบางท่านบางคนเนี่ย ความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยมันเหมือนกับแค่ห่างกันไปนะคะ แต่มันยังมีสายใยอะไรต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องอาจจะมีเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องธุรกิจอะไรต่อกันด้วย ตัวคุณเองเนี่ยนะคะ จะบอกว่า พวกคุณมี เขาเรียกว่าอะไรสายใยเนี่ย ทั้งเรื่องของความรักเนี่ยหนึ่งถ้วย แล้วก็หนึ่งเหรียญทั้งเรื่องของความรัก ทั้งเรื่องของ ผลประโยชน์ เรื่องของงานเรื่องของเงินอะไรบางอย่างที่ต้องสืบเนื่องกันอยู่ นะคะ ก็เลยทำให้พวกคุณออกมาจากกันไม่ได้ นี่คือปัญหาสามหลักที่ทำให้พวกคุณจะต้องเหมือนกับช่วงนี้อาจจะต้องห่างๆกันหรือเงียบกันไป คืออย่างนี้ขออีกเดี๋ยว แต่8ถ้วยเนี่ยเป็นภาวะของการห่างกันชั่วคราวนะคะ นี่ไง Six of Cup นี่ไง Six of Cup พวกคุณคิดถึงกันนะ ไพ่ออกมาชัดมากเลยคิดถึงกันค่ะ เป็นห่วงกัน เป็นห่วงใยกัน บางคนบางท่านบางกรณี คุณมีการช่วยเหลือกันอยู่ แต่ไม่ได้พูดกัน มีภาวะรักซ้อนแน่นอน มีภาวะรักซ้อนอยู่ในนี้ บางคนคุณออกมาจากความสัมพันธ์นี้เพราะคุณมองว่ามันไม่ถูกต้องศีลธรรม เขาคนนั้นก็เงียบไปเหมือนกันนะคะ ในบางท่านบางคนคุณมีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องของคนที่เข้ามา มือที่สาม มาเกี่ยวกับในความสัมพันธ์นี้ด้วย อาจจะเป็นคนที่อายุ น้อยกว่า แล้วก็ดูเด็กๆหรืออะไรเงี้ย เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ของพวกคุณ และทำให้พวกคุณจะต้องแบบ ห่างกันนะคะ มีอีกนิดนึงอันนี้เห็นเลยก็คือต่างชาติต่างศาสนาเนี่ย นะคะ แพ้ระยะทาง รักแท้แพ้ระยะทางต้องใช้คำนี้ อันนี้ในบางท่านบางคนชาวธาตุดิน นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นกับพวกคุณ นะคะ อ่ะ ดูกันต่อค่ะ กับเขาคนนั้นคิดยังไงกับชาวธาตุดิน พฤษภกันแล้วก็มังกรค่ะ แป้งพยายามจะอ่านให้ทั่วมากที่สุดนะ ใครคนนั้นเขาคิดยังไงกับชาวธาตุดิน พฤษภกันแล้วก็มังกร The Lover เห็นไหม The Lover แล้วก็ The Emperor อีก <coughs> The Fool อธิบายอย่างนี้ค่ะ ไพ่ The Lover เนี่ยนะอ่ะให้ดูอ่ะไพ่ The Lover เนี่ยเป็นไพ่ของความสัมพันธ์ที่เขารักคุณอยู่นะ เขายังมีความรักให้กับคุณอยู่นะคะ แต่ในขณะเดียวกันถ้า The Emperor มาคือความมีอีโก้ในตัวของเขามีอยู่ The Fool ในขณะเดียวกันเนี่ย ไพ่ The Emperor เนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่ มีความหมายซ่อนอยู่ในนี้คือความมีอุดมการณ์ คนคนนี้มีอุดมการณ์อะไรบางอย่างที่เขายึดถือยึดติดเอาไว้ ซึ่งมันเป็นข้อข้อหนึ่งที่ทำให้ตัวเขาถึงแม้ว่ารักคุณ เขาก็ไม่คิดที่จะ อาจไม่คิดที่อยากจะกลับมา หรือว่าถึงแม้ว่าเขารักคุณ เขาก็ไม่คิดที่จะอยากพัฒนาความสัมพันธ์มากไปกว่านี้ อยากให้อยู่แค่ตรงจุดจุดนี้ นะคะก็อย่างที่บอกบางคนบางท่านเป็นรักซ้อนก็อาจจะมีเรื่องศีลธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้วไพ่ The Fool ตอนนี้นะคะ เขาไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้แคร์คุณนะ เขาแคร์คุณอย่างที่บอกมันมีการช่วยเหลือกันอยู่อย่างลับๆนะคะ ในบางท่านบางคน เขาแคร์คุณนะคะ แต่ว่าถ้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คือเหมือน รักอยู่ แต่ว่าอยากให้มันเป็นแค่จุดนี้ อยากให้อยู่แค่จุดนี้ เพราะเขาก็กลัวเขาเพราะเขาก็กลัวใจตัวเองว่าถ้าถลำลึกลงไปมากกว่านี้ ก็กลัวตัวเขาเองเสียใจ ทุกอย่างเป็นการอาจสลับกันได้ หรือกลัวตัวคุณเองก็อาจจะเสียใจ นะคะ ก็เลยให้อยู่แค่ความสัมพันธ์ตรงนี้ จุดนี้ นะคะ ดูเพิ่มซิเขาคิดยังไงกับคุณอีกสักใบ Hierophant เห็นปะ <laughs> เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลย ใครรู้จักไพ่ใบนี้บ้าง search Google ได้เลย Hierophant เป็นไพ่ของพระสังฆราช เป็นไพ่ของคุณงามความดีค่ะ เขาอาจจะอยากทำในสิ่งที่มันถูกต้อง นะคะ เหมือนโรมิโอกับจูเลียตเลยอะ คลิปนี้ของธาตุดินอะ ยังไงแป้งเป็นกำลังใจให้ แล้ว Hierophant อย่าลืมว่าเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของศาสนา อย่างที่แป้งพูดไป คนคนนี้อาจจะเป็นคนยึดถือเกี่ยวกับศาสนา ถ้าเป็นคนที่นับถือศาสนาอิสลามก็อาจจะ เคร่งครัดในเรื่องของศาสนาอิสลาม คริสต์ก็อาจจะเคร่งครัดในเรื่องของพระเจ้า ส่วนศาสนาพุทธก็อาจจะเป็นคนที่รักในศาสนาพุทธเอามากๆนะคะ อ่ะ ดูต่อดีกว่านะคะ ที่แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ The Death ค่ะ <laughs> ทุกคนบอกคืออะไรหมอ เล่าให้ฟัง นะคะ โอเค The Death ค่ะ ความสัมพันธ์ใดที่เกิดขึ้น ที่จบไปแล้วต้องใช้คำนี้ก่อนดีกว่า ความสัมพันธ์ใดที่จบไปแล้ว โอกาสที่จะกลับมาในเดือนนี้ที่กลับมาเป็นเหมือนเดิมยังไม่มีนะคะ แต่การติดต่อสื่อสารจะมีอยู่ไหมมี ราชินีถือเหรียญกับ Knight of Pentacles แล้วก็ Queen of Pentacles บางคนคุณอาจจะทำธุรกิจหรืออะไรร่วมกันไหม คุณอาจจะทำธุรกิจอะไรต่างๆร่วมกัน นะคะ แต่ไพ่บอกว่า มันจะมี ความสัมพันธ์กัน คือความสัมพันธ์ไม่ได้กลับมาคบนะ แต่ถือว่าคุณจะมีปฏิสัมพันธ์กันในเรื่องของการทำธุรกิจงานอะไรต่างๆ ที่ต้องเกี่ยวข้องและช่วยเหลือดูแล กันนะคะ ไพ่ Justice มาบอกว่า ความสัมพันธ์นะตอนนี้มันจะไม่มีอะไรที่จะพัฒนามากไปกว่านี้แล้วนะคะ มันจะหยุดอยู่แค่ตรงนี้นะจุดนี้นะคะ แต่มันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นที่ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ ทั้งฝ่ายคุณและฝ่ายเขาเกิดปัญหาขึ้นมา แล้ว คุณเองหรือเขาอาจจะมีการได้ปลอบใจนะคะ เนี่ย The Star มีการได้ปลอบใจเยียวยาความรู้สึกของกันและกัน นะคะ แล้วสิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งที่เริ่มต้นให้พวกคุณกลับมารักษาความสัมพันธ์กันได้อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งในช่วงท้ายๆนะ แต่มันยังไม่เหมือนเดิม ถ้าคุณจะถามว่าเหมือนเดิมไหมหมอไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิม คุณจะมีการสื่อสารกันนะคะ สื่อสารกัน แต่การเปิดใจของความรู้สึก ยังไม่มี บางคนเอาเรื่องงาน เรื่องงาน เรื่องทั่วไปมาพูดคุยกันไว้ ทั้งคุณเองและเขาทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ คุณอาจจะเอาเรื่องงาน มาคุยเพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ ตัวเขาเองก็เช่นเดียวกัน แต่จุดประสงค์ของคุณและเขามันไปคนละเว คนละเส้นทาง คืออะไรล่ะ แบบนี้คืออะไร The Moon ทำไมจุดประสงค์ของคุณกับเขาไปคนละเส้นทางไปคนละเวรู้ไหม ไพ่ The Moon เป็นไพ่ของการ ถูกหลอกลวง กลัว กลัวค่ะ เขากลัว เขากลัวสถานการณ์ที่จะกลับมาอีก กลัวการหลอกลวง กลัวสถานการณ์ของ ว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นะคะ บางคนบางท่าน อันนี้ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ ชาวธาตุดินที่คุณไม่กลับไปทำผิดหรืออะไรอีก คุณตัวคุณเอง คุณอาจจะกลัวที่ วันหนึ่ง เราจะกลายเป็นคนไม่ดีโดยที่เราไม่รู้ตัว อันนี้ในรักซ้อนนะ อันนี้ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ นะคะ มันเป็นความกลัว หมอสรุปเลยแล้วกันว่า ปักนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าในความสัมพันธ์ตรงนี้ คุณก็กลัวเขาก็กลัวแล้วกัน นะคะ กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ กลัวที่จะ กลัวที่จะกลับมาพูดคุย คือการพูดคุยของคุณจะเป็นการพูดคุยแบบระมัดระวังตัวซึ่งกันและกัน นะคะ ว่าซับซ้อนมาก ชาวธาตุดินในปักนี้ <laughs> อ่ะ ต่อเลยนะจ๊ะที่ คนโสดกันบ้างดีกว่า คนโสดชาวธาตุดินค่ะ 5ถ้วย คุณเสียดายใครคนหนึ่งอยู่ คนโสด ถ้าคุณโสดหมาดๆ คุณมีเกณฑ์ที่คุณเสียดายใครคนหนึ่งอยู่ หรือคุณยังเสียความรู้สึกกับความสัมพันธ์เก่าๆอยู่ คุณเองไม่อาจเริ่มต้นใหม่ได้ นี่คือไพ่ของความหมายของไพ่5ถ้วยค่ะ จริงๆคุณยังเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ แต่ถ้าถามว่ามีใครจะเข้ามาหาคุณไหม มีนะ ไม่ใช่ไม่มีนะคะ แต่ว่าคุณไม่สนใจ คุณไม่ได้ชอบ อาจจะไม่ใช่ไม่สเปคเท่าไหร่ นะคะ ในบางท่านบางคนมีใครที่เป็นชาวสวนหรือว่า ทำสวนป่ะ แล้วเป็นเจ้าของสวนอะไรอย่างนี้มาชอบคุณไหม มีเกณฑ์ได้กินผลไม้ฟรีนะ <laughs> ในบางท่านบางคนนะ แต่เอาประมาณนี้แล้วกันนะคะ โดยทั่วไปยังไม่ถูกใจหรอกที่เข้ามา ทีนี้มาดูสถานการณ์ไม่ชัดเจนกันบ้าง คุณยังเป็นแค่ช้อย 7ถ้วย คุณยังเป็นแค่ช้อยค่ะ ฉะนั้นคุณจะต้องตระหนักอยู่เสมอว่าคุณยังต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องรักตัวเองเป็นที่ตั้ง ต้องเป็นผู้ให้และผู้รับเสมอกัน ซึ่งแม่งพูดคำนี้ตลอดเลยในประโยคนี้นะคะ อ่ะ คนมีคู่ค่ะ ชาวธาตุดิน พฤษภกัน และก็มังกรค่ะ โอ้ 10ถ้วย คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ที่มีแฟนอยู่แล้ว ไพ่10ถ้วย ชีวิตครอบครัวของคุณยังปกติสุขไปได้ดีอยู่นะคะ ยังโอเคอยู่มากๆเลยนะ โอเค อ่ะ มา ทีนี้มาดูกันว่า ชาวธาตุดินทั้งหมดเลยนะคะ จะมีคนแบบไหนที่แวะเวียนเข้ามาหาคุณบ้าง จะเป็นลักษณะยังไง Six of Cups ค่ะ คนเก่าอ่ะ 6ถ้วย คนเก่า คนเคยคุยเก่า คนที่เคยรู้จักกันมาก่อน อย่างนี้ก็ได้ คนที่อยู่ในโซเชียลมีเดียที่คุณมีอยู่ กดไลค์ กดแชร์ เคยกดไลค์อะไรกันอยู่ เขาก็จะเข้ามาคุยอยู่ เข้ามาคุยกับคุณ แต่ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นแฟนเก่าแล้วก็คนเก่านะคะ ที่จะกลับเข้ามานะ ไพ่6ถ้วยนะคะ โอเค ประมาณนี้นะจ๊ะ ชาวธาตุดิน พฤษภกัน แล้วก็มังกรนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามนะคะ โชคดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ